สำหรับใครที่สั่งของมานะครับ มี บับเบิ้ลนะครับ หรือพลาสติกกันกระแทกแบบนี้นะครับ ก็ อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ บางท่านก็เอามาบีบเล่นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ ธนวัฒน์จะแนะนำก็คือครับ สามารถใช้ประโยชน์ในครัวเรือนแบบนี้ครับ นี่ครับสามารถนำมาเป็นที่รองครับ เวลาเราทำอาหารครับ เวลาเราใช้ครกนะครับ ก็จะดังนะครับ เราก็เอามา วัดขนาด ฐานรองแล้วก็ตัด นี่ครับ ก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยครับ นี่ครับก็เป็นฐานรองนะครับ เวลาเราทำการตำ พริกแกงนะครับ ก็จะไม่มีเสียงดังครับ ก็กันกระแทกได้ดีเลยนะครับ นี่ครับก็ ประโยชน์นะครับ บางท่านทิ้งแต่ผมไม่ทิ้ง เพราะว่า ยังใช้ประโยชน์ได้ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ